สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับนะสำหรับ EP วันนี้ครับมาลุยกันต่อนะครับกับพระปิดตาเศรษฐีเหนือดวงครับวันนี้มาอัปเดตให้พี่นะครับมีมาให้พี่ๆรับชมนะครับ20 รายการเดี๋ยวมาลองรับชมไปพร้อมกันนะครับนะใครชอบองค์ไหนเนี่ยพี่นะถูกใจองค์ไหนพี่ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับมีงบแค่ไหนเนี่ยลองติดต่อมาได้หรือพอองค์ไหนพอลดได้น้องก็จะลดให้นะครับเดี๋ยวมารายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับนะรายการที่1ครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ รายการนี้ครับรายการที่1นะพระปิดตานะครับนะเป็นรุ่นปีที่แล้วรุ่นสุดท้ายของปีที่แล้วครับพระปิดตาเศรษฐีเหนือดวงนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดเลขค้นเบอร์องค์นี้หมายเลข168ครับรายการนี้เนื้อขาวพุทธคุณนับแบงค์ร้อยฮะหลังฝังพลอยแดงครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่อยู่ที่280 บาทนะครับติดจีวรหลวงปู่นะครับรายการนี้280 บาทครับพี่ชายรายการที่1ฮะ ต่อมารายการที่2ครับรายการที่2รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงทุ่มนะฮะสะดือพลอยส้มโรยแร่ครับนะโรยแร่ลุงฮะ รายการนี้เลขคุณเบอร์393หามเงินหามทองครับพี่จ๋ารายการนี้เอาไปครับพี่ชายผมแบ่งปันให้250 บาทแบ่งปันให้250 บาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการองค์นี้ฮะรายการองค์นี้ครับรายการนี้นะครับมีตำหนิด้านบนนิดนึงรายการนี้เป็นเนื้อเขียวว่านเมตตาบารมีสะท้อนแสงฮะนี่จับมามีตำหนินิดนึงนะพี่ยังไม่ได้เห็นนะฮะเลขคุณเบอร์125นะครับรายการนี้ผมขอที่150 บาทนะเอาไปพี่ขาดทุนเลย150 บาทนะครับนะฮะรายการที่3ฮะ ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4ครับเป็นองค์นี้เลยพี่ชายรายการนี้เนื้อชมพูว่านลังเงินนะครับพ่นละอองเงินส้มฮะพ่นละอองเงินส้มครับพี่ชายรายการนี้ครับเลขค้นเบอร์183รายการนี้เอาไปครับพี่ชายขอที่200 บาทนะครับรายการที่4ครับ ต่อมารายการที่5ครับรายการที่5ครับเป็นองค์นี้ครับเนื้อขาวพุทธคุณนับแบงค์พันครับหลังฝังพลอยเขียวนะครับหลังฝังพลอยเขียวติดจีวรหลวงปู่มหาศิลารายการนี้ครับเลขโค้ดเบอร์เลข87ครับรายการนี้ขอ280 บาทนะฮะรายการนี้ขอ280 บาทครับพี่ชายรายการที่5ครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่6นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการที่6ครับพี่โอ้โหองค์นี้มวลสารสวยๆเลยพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านดอกทองพี่นะหลังจีวรสายสิญจน์นะครับหน้าปัดหน้าครับเลขคนเบอร์หมายเลข54หน้าปัดหน้าครับพี่ชายรายการนี้มวลสารแน่นๆเลยนะ250ไปพี่ชาย250ได้แบบนี้ไปเลยนะคลาสสิกขังๆเลยพี่250 บาทครับนะรายการที่6ครับ ต่อมารายการที่7ครับรายการที่7รายการนี้เนื้อขาวพุทธคุณปิดทองคำเปลวแท้กิมซัว 99.99% ครับแร่ลุงหลังพลอยเสกครับแร่ลุงฝังพลอยเสกนะครับเลขคนเบอร์เลข166ครับรายการนี้เอาไป250 บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่7ครับ ต่อมารายการที่ 8 ครับ รายการนี้มาเป็นเนื้อชมพูว่านรางเงินนะครับ คุกแบงค์นับพันนะครับ เม็ดสะดืออุนะครับ นี่ฮะทองแดงครับ หลังหน้ากากเศรษฐีเหนือดวงครับ นี่หลังหน้ากากเศรษฐีเหนือดวงนะ รายการนี้เลข code number หมายเลข 60 นะ องค์นี้ขอที่ 300 บาท รายการนี้ผมพิเศษให้ขอ 300 บาทครับพี่ชาย รายการที่ 8 นะครับ ต่อมาครับรายการที่ 9 รายการที่ 9 ครับมาเป็นนี้ฮะโอ้โหสวยๆเลยพี่เลข code number เลข38รายการนี้เนื้อฟ้าว้าเนื้อฟ้าว่านสีทิศมงคลนะฮะมงคลหินอ่อนนะนี่ดูชื่อรายการนะพี่นะ นี่ฮะโอ้โหนะสวยๆเลย นะรายการนี้เสือฟ้าสวยๆนะรายการนี้ผมขอแค่200พอนะครับ200 บาทพอพี่รายการที่ 9 ครับ ต่อมารายการที่ 10 ครับรายการที่ 10นี่ฮะมาเป็นเนื้อ นี่ฮะฟ้าว่านสี่ทิศมงคลนะฮะพ่นละอองเงินนะฮะพ่นละอองเงินพี่นะสวยๆเลยเลข code number เลข148เลข code number เลข148ครับรายการนี้เอาไป220 บาทรายการนี้เอาไป220 บาทครับพี่ชายรายการที่ 10นะฮะ ต่อมารายการที่ 11 ครับรายการที่ 11 มาเป็นเนื้อม่วงครับนี่ฮะโอ้โหด้านหลังเป็นเหรียญนะเลข code number 125นะครับรายการนี้เนื้อม่วงว่านหัวใจราหูเม็ดสะดือนี่ครับนี่ฮะโอ้โหหลังหน้ากากนะพี่นะเอ้ยไม่หลังไม่ใช่หน้ากากหลังเหรียญนะพี่นะเฮ้ยองค์นี้น้ำหนักดีพี่รายการนี้เป็นหลังเหรียญนะพี่นะนี่ไม่ใช่หน้ากากนะเดี๋ยวผมหน้ากากดูนี่ฮะ จะมีหน้ากากกับเหรียญนะครับนะองค์นี้เป็นเซอร์ไพรส์เหรียญด้านหลัง นะครับองค์นี้เป็นเซอร์ไพรส์เหรียญด้านหลังนะครับนะผมขอ350 บาทพอองค์นี้เป็นเหรียญนะพี่นะขอ350 บาทพอพี่รายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่ 12 ครับรายการที่ 12 เป็นเนื้อฟ้าสีทิศว่านมงคลนะครับเม็ดสะดือรวยอัปปาก้าหลังบ่วงนาคราชนี่หลังบ่วงนาคราชอัปปาก้าเลขคนเบอร์เลข84ครับรายการที่ 12 นะรายการนี้ก็สวยนะพี่นะองค์นี้ขอที่280 บาทพอ280 บาทพอครับพี่ชายรายการที่ 12 ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ 13ฮะรายการที่ 13 เปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เลข code number 142 ครับรายการนี้รายการที่ 13 เนื้อก้นคกดำแดงครับรายการนี้ฮะรายการนี้ขอแบ่งปันที่200 บาทนะครับพี่ชายรายการที่ 13 ครับ ต่อมาครับรายการที่ 14 ครับรายการที่ 14 เลขโค้ดเปิดออกมาเลขโค้ดเบอร์188 ครับรายการนี้เนื้อขาวที่คุณน้ำแบงค์พันครับหลังฝัง พลอยเขียวครับเลขโค้ดเบอร์เลข188ฮะรายการนี้เอาไป280 บาทนะครับติดจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่ 15 รายการที่ 15 รายการนี้ฮะเปิดออกมาเนื้อม่วงว่านหัวใจราหูครับเม็ดสะดือนะครับทองทิพย์พี่ชายหลังหน้ากากเศรษฐีเหนือดวงทองทิพย์ครับเลขคนเบอร์เลข90รายการนี้ขอ300 บาทนะครับรายการที่ 15 ครับ ต่อมาครับรายการที่16นะฮะชายชอบมวลสารแน่นๆแบบนี้นะฮะมวลสารแน่นๆด้านหลังเป็นตะกรุดอัปปาก้า1ดอกรายการนี้เป็นเนื้อเขียวว่านมหาบารมีฮะมวลสารแน่นๆเลยพี่ชายรายการนี้ขอ250บาทรายการนี้ขอ250บาทครับพี่ชายรายการที่16ฮะ รายการที่17ครับมาลุยกันต่อนะครับรายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานฝังพลอยไม่ใช่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อฟ้าว่านสีทิศมงคลนะครับนะอุดโคดอัปปาก้านะปิดแผ่นทองด้านหลังเป็นหลังเหรียญอัปปาก้าพี่เลขคนเบอร์189เลขคนเบอร์189ตอนนี้เหลืออยู่องค์เดียวตอนนี้เหลือองค์เดียวพี่หลังเหรียญอัปปาก้านะหนานุ่นนี้องค์นี้เปิดแบ่งปันให้พี่ที่400บาทองค์นี้เปิดแบ่งปันให้พี่ที่400บาทเหลืออยู่องค์สุดท้ายแล้วพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่18รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปตะกรุดเงินแท้2ด้านนะครับนะและเขียนยันอักขระนะนี่ฮะตะกรุดเงินแท้พี่รายการท็อปบนๆครับเลขคนเบอร์เลข32รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่400บาทตะกรุดเงินแท้ครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่19รายการที่19รายการนี้พ่นละอองเงินฮะรายการนี้นะครับเลขคนเบอร์160รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่220บาทขอแบ่งปันให้พี่ที่220บาทครับรายการที่19ต่อมารายการที่20ครับรายการนี้เป็นเนื้อน้ำเงินว่านสีทิศมงคลครับเม็ดสะดือรวยนะฮะรายการนี้โรยแร่นะฮะโรยแร่นะครับเลขคนเบอร์หมายเลข166รายการนี้รายการที่20นะครับขอ240บาทนะฮะขอ240บาทครับพี่ชายรายการที่20ฮะ ต่อมาครับรายการที่21ครับ รายการ21นะครับรายการนี้เป็นเนื้อฟ้าว่านสีทิศนะฮะเม็ดสะดืออุดอัปปาก้านะฮะด้านหลังเป็นหน้ากากอัปปาก้านี่องค์นี้เป็นหน้ากากนะเลขคนเบอร์เลข70ครับรายการนี้หน้ากากขอ300บาทรายการนี้ขอ300บาทครับพี่ชายนะครับรายการนี้เป็นรายการที่21ฮะ ต่อมาครับรายการที่22รายการนี้เป็นเนื้อ ฟ้าว่านสีทิศมงคลนะครับเนื้อฟ้าว่านสีทิศมงคลนะครับปิดทองคำเปลวแท้กิมซัว 99.99% หลังตะกรุดทองทิพย์1ดอกครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์225รายการนี้เลขโค้ดเบอร์225รายการนี้ขอที่280บาทองค์นี้สวยมากเลยนะขอ280บาทครับพี่ชายรายการที่22ฮะ ต่อมารายการที่23ครับรายการที่23รายการนี้เป็นเนื้อขาวงาช้างครับแร่ลุงขาวครับเลขเครื่องเบอร์105ครับรายการนี้เอาไป200บาทรายการนี้รายการที่23เอาไป200บาทครับพี่ชาย ต่อมาครับรายการที่24ครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่24รายการท้ายรายการนี้เป็นเนื้อชมพูว่านลางทองฮะติดจีวรหลังเหรียญเศรษฐีเหนือดวงทองแดงครับนี่ฮะหลังเหรียญนะเลขคนเบอร์หมายเลข59ครับหลังเหรียญทองแดงพี่รายการนี้แบ่งปันให้ติดจีวรหลวงปู่ด้วยขอองค์นี้350บาทขอองค์นี้350บาทครับพี่ชายรายการที่24ฮะวันนี้มาแบ่งปันที่พี่นะครับ24รายการลองเลือกชมดูนะครับหากชอบดูใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนะน้องก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่อุดหนุนน้องกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆครับ